สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดียาม
มาเด้อมาเด้อ
ยามบ่ายโมงพี่น้องเอ้ย พอๆกันที่เก่าพี่น้องกับสองสาวบัวไลพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวลุงก่อนแล้วจะพ่อแม่มึงจะพ่อแม่มึงจังคว้าน้อง
มื้อนี้เปิดออกมาก็เห็นอัน
ขอมึงนะพอ
เท้าเจ้ยเท้าต้า
บ่ได้ใส่เสือ
<laughs> เท้ากิดน้ำสบายดีป่ะลุงน้ำลูก
สวัสดีปะลุง
อืมเจ้ย
สวัสดีปะลุง
อืม เปิดออกมาก็เห็นปลาหมึกหลบพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาหมึกหยัก ย่างปลาหมึกพี่น้องอันนี้นะ ถ้าน้าบ่าวก็ลูก ตัวนี้นะย่างแล้ว ตัวนี้ยังไม่ทันได้ย่างพี่น้องนั่นนะ
เฮ็ดแล้ว
ต้องขาย่าง ทั้งย่างทั้งกินพี่น้อง กำลังแซ่บพี่น้องเอ้ย
บ่ตาย
เขาสิบอกเราแล้วยังบ่ได้ฮู้ได้ฮะ
ปลา
ว่าอันหน้า
ปลาหมึกอันนี้นะพี่น้องปลาหมึกหยัก
ไปโอน แล้วยังว่าหน้าอยู่น้ำลาวอยู่ได้ตอนนี้นะ
ตอนนี้กำลังย่าง
<laughs>
ย่างปลาหมึก หนวดอันนี้ได้หนวดมันอันนี้
เดี๋ยวมันแซ่บ
อืมรถขายออกแล้วไปไทยคืน
กำลังกำลังนั่งถาพี่น้องเอ้ย โอ้ ทั้งย่างทั้งซอยพี่น้อง ถาซอยผู้
เงี้ยมึงยังกี่ข้องเอาอยู่บ่ทางเงี้ยสายหัว
หนวดปลาหมึก
กูบ่คล้องเลยอีเงี้ย
อืม
มันว่าคอก็ว่าคออันนี้ว่ายืมผู้ได้เกียรติ
สุกอยู่บ่เนาะ
ทุกกี่ดอก
เพิ่น แต่พอเขาจะว่าคนลาวตายยังเกียรติเนาะ
หิวบ่
ดู ทางหน้าซอยหา
<laughs>
<laughs>
ไปสิมาถากิน
มึงบ่อยากก็แล้วแต่มึง
มันคือแนวนี้ มันก็เป็นแนวนี้แหละ
ถากินพร้อมกันเลย
อืม บ่แม่นว่าเราบ่กินดอกแกมัน
เอาเอ็ดมันแล่นอยู่นะ
ไม่เอา
มันนี่นะ บ่แม่นแนวเป็นแนวนี้บ่
กำลังย่าง
แนวเป็นแนวนี้
เมียไปกินเบียร์อยู่ใช่
บ่คัน ต้มมันก็สิสุกกว่านี้
อืม
ต้มลวกอันนั้นใช่
ดองไป
ซอยๆแล้ว
บ่เป็นหยังดอกตาบ่
อืม
ดองไป
เอาส้มมะขามใส่แล้วก็เอาใบบักนาวใส่ ใส่ก็เลือกอันย่างแล้ว
เอาให้หน่อยเด้อเฮือนน่ะดิ
น้ำย่อยสดสด ตอนนี้ว่าท่านได้สุกบ่
ยวนกินดองอีดวนบ่
สุกแล้ว
จักสุกบ่สุก
เอาไปอย่างเดียว
พ่อหากับมาคอบ่ยวน
ซอยอย่างเดียวซอยก็
แล้วบ่กินดอง
เนี่ยมันอยู่ดอก
ความเราพาเอานะ
ความข้าวบ่ จักสุกบ่สุกข้าวสุกโลด
มันบ่สุกก็สุกโลด ว่าแต่
เอาหมอมาต้มน้ำคือเจ้าคักกว่ากัน
ถ้าต้มน้ำมันสุกกว่ากันนะ
สุกไว
ซอยๆแล้วต้ม
หืม สุกไว
อืมมันย่างมันบ่ค่อยสุกปานใด
ถ้าต้ม ไฟมันอ่อน
ถ้าต้มแล้วมันหั่นเด้มัน
อ่าดูดูครับ
โอ้ แล้วอ้วน
ยังไง
มาได้ไหมมิว
อย่าว่าเอื้อนแม่
เข้ามา ทั้งอย่างทั้งกินห่อนๆมากินไหมยับเอาไอ้แหละนะลูก
เชิญท่านประธาน
อืม
ว่า
หยุดหยุด
ประธานแขก
อ่
นะ
ยังไม่จบ
าเถอะ เออ
เนี่ย
โอ้ ยับเข้าไปติ
อืม
กินปลาหมึกย่างพี่น้องพอ
แจวตาเดี๋ยวเอามากินไว้เลย
ผมเพิ่งจากจากฝั่งไทย
คุยก่อนเลย
ของฝากของฝากมาฮอดแล้ว
เบิ่งดูของฝากลองดู
เชื่อก็ไปเห็นยังไหม
มาฮอดก็ย่างเลยใส่กันเลยวัน
อืม
อ้าว มาขอบใจอันเจ้า
งึมงับงึมงับงึมงับเลย
เจ้าของปลาหมึกเดี๋ยวบ่เนาะแล้วก็ดิ <laughs> กินอย่างเดียว
วันนี้ร้อนก็ลงมาบอก
ขอบใจผู้ใดบ่
<laughs>
ขอบใจเด้อเจ้าของปลาหมึกบ่ ยังไงยังไงเนาะ
เออ
อะไรเกียร์ใส่อย่างเดียวมาสน้ำยางอีก
เออ
พาแกกิน เอา
ขอบใจคนฝากมาใหายเลยบ่
สาวปุ้งบ่มาบ่ป้าปุ้ง
ได้ยินอยู่บ่
ก่อน อ้าทำไมสิ่งแท้
ตำรวจสัตว์เลย
แต่เพิ่นจะมาสิ่งเดียวบ่
<laughs>
เฮ็ดพี่ขี้คุยแค่ยางไปในตั้มโหด
เออกินก้อนยัง
นะจ่องปังงาง
ลูกมันหายแง่ๆเลยบ่
นะ
กำลังแสบนัวพี่น้องเอ้ยโอ้
เบิดก่อนครับ
เบิดก่อนย่างไปนำกินไปนำ
กระเพาะขึ้นอยู่
สุกละ
โอ้ย
อีหลึกวะ
อือ
เมียไปใช้จะคือบ่เห็น
เขายังว่าสิกลัวตาแล้วจำนี้ยังว่าสุก
เฮ้ยทางนี้เนี่ยย่าง ท่านได้ชุก
อืม
มันบ่หวานบ่
หาลังถวยลังซ่ามา
น้ำตาลใส่ น้ำตาลใส่
น่าน่ากิน
พอแล้วนะ
มือได้กันแทงที่จองวันผุดบอก
อือฮึ
อืม
ตัวนี้นะสุกแล้วได้นี่แต่หึงเลย
โดนโดนมีที
นี่
งานนี้มีกิน
ไฟเอิญนะตะ
มันบ่ฮ้อนบ่
ครับสุกบ่สุก
แล้วซุปจุ่มมันแบบน่ามันกินได้แล้ว
คีบออกคีบออก
มาได้ไหมมิว เบิดได้มิว
มันหัดหาดว่าซั่น
เอาดิมัน
พอเจอแล้วเพิ่นบ่กินพี่น้อง
น่าแห้งนั่นเลย
ปลาหมึกนะคันบ่ลวกแบบว่าอ่านไหม้แล้ว ไม่ไม่ไม่ ตก
ชุกไว้ลีตัวนี้เลย
อืม เจ้าว่าซอยใส่หม้อแล้วต้มเอานะใครกว่าว่าซั่น
ลวกบ่
อืมลวกเอาครับ
จะหมักบ่ลวก
บ่มันก็สิสุกกว่ากันอันนี้ยากเลยมันก็ปรุงใส่
เนาะกินให้มันได้
ไม้คีบแล้วกินโลด
มันได้เข้าไฟเนี่ยเลย
หอมบ่
ธรรมชาติ ต้องได้เข้าไฟ
ธรรมชาติเลย
เออกับพื้นธรรมศาสตร์ดีกว่าเออว่าก็
แม่แหละ
บ่
เอาธรรมศาสตร์
แนวมันบ่ดี
อ้าว
แล้วก็พากันฟื้นธรรมชาติ
นี่ธรรมชาติบาดนี้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ธรรมชาติเนาะ
คือว่าบ่มีเงินจากบาท
มันดีดมันดีด
เฮาหืนอยู่
มาหมึกดีด
เอาใส่อีกตัวนี้
หัว
เจ้าว่าเพิ่นเอา
บุญ
พอโลพอโล
ให้เมีย
มี
พอโลงาน
เพิ่นบ่จัก
ปลาหมึกดีเนาะ
แซ่บบ่เจ้ย อ้ายแซ่บบ่ สาวสือเรื่องเด้
แซ่บ
โห
คน
โห
มันอยาก
ขอบคุณ เอฟซี
เจ้าเจ้าซื้อ
จากฝั่งไทย
นี่แอบอีได้บ่แหละเพิ่น
<laughs> ก็สิถามบ่
เขาสิถามอย่าเขาถามบ่
เออก็ทำ
เออ
ไผวะจ๊ะ
แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่บ่ทางนี้โอ้ยนี่เนาะ
ก็บ่ให้กินนะบาดนี้บ่
เอาหอยกินได้เนาะ
โถ่
กินได้ไหมล่ะ
กินกิน
กินโลดนะ ทางกินโลด
นี่
เอานี่ตัวนี้ใส่อีกหน่อยเอาโต๊ะอีกเลย
มันแล่นไป
โอ้โอ้
ปลาหมึกตายยังไงมันเล่น
จัก
ผู้ดีผู้ดีกรอบๆผู้ดีอะไรเลย
เนาะแถมเนาะ โอ้ขังนี้
กินอย่างปลาหมึกพี่น้องเอ้ย น้ำจิ้มก็แดงแบบอื้อหื
อืม
อ
สุดจัดประบอก
น้ำจิ้มเพิ่นน่ะนะ
เมียมึงบ่ เมียก็บ่ได้เมื่อพอดีแหละ
แดงแบบว่า
วัน
น้ำลายย่อยเลยพี่น้องเอ้ย ไปนะ
กินให้มันกินอ่างมือกล่องดู
<laughs> ดีเลยปุ๊บลงมาโลด
อืม
อืม
บอก
อ๋อบ่แลก็บ่เอาดอกแกม น้ำรองคอจัน
เยื่อลุงพูเห็นกะค่ะกินกองไว้กองไว้
ไหม กินน้ำไป จะต้องก่อน
<laughs> บ่จักล้างเลย
อืม
ถ้าอยู่ดอกลูกไฟละสอง
ถ้าเจอ ถ้าเจอกับอันทักกิด กินว่าสั่น
ดึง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 เลย
กินว่าสั่น
ให้มันสุกน้ำแน่อีกอ่ะ
สุกน้ำบ่ทันพี่น้อง คนย่างนะเบิ่ง ย่างก็จนสุกน้ำบ่ทัน
โอ้
<laughs> กินแบบนี้ก็ถือว่าแซ่บอยู่พี่น้องเอ้ยผู้
แซ่บแล้วกินลูกน้ำลูกน้ำหลาน
อืม
หึ เที่ยงยังใส่เขาจะว่า
ครอบครัวสุขสันต์
มาดูรอยเนี่ยหนวด
โอ้โห
เงินน่ะ
หนวดหนวดหนวดมันอะไรนี่ทำจับเลย
น้องของมึงกินปลาหมึก
เฮ้ยเนี่ยเฮ้ยเนี่ย
เบิดแล้ว
ลุกอยู่นี่นะ
แม่เจ้าในเถาะ พอดีเลย
จากที่จะเขาจะเอามา
หยำปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บแซ่บ
ผู้ดีกับผู้ดีเออ
ซื้อเอา
ชื่อเอา
ซอยบางหรือว่าซอยใหญ่หรือว่า
ของฝาก
อืม
ห่าง
บ้างกับบ้าง
ซอยบางๆเลย
เจ้ามาเวน
หมูเหลยังบ่กล้ากิน
ทำทำ
ฮะเว้นนะว่า
อีแม่
มัน
กล้าทางกล้านะ
อีแม่ลงไปวัน
บ่
อืม
อีแม่ว่าวันค้าตอนแรงจะลงไปก็ได้
ว่างก็ว่างเออ
อ่าตัวสองไอ้น้องหั่นนะ
ฮ้อน
จง
ลงไปบ่มีวิ
จงไว้ให้แม่ม่านเด้อเด้อ
กินแล้วต้องจ่าย กินแล้วต้องจ่าย
ตอนผู้นี้บ่มีส่วนเกี่ยวเด้อ
อ้าว
กินโลดเด้อกินโลดเด้อ ตาตัว
จ้ะ
บ่แลแห่งสดพี่น้องสดแจ่วแจ่วบัดแจ่วเผ็ดๆปื้ย แซ่บแซ่บขนาด
แซ่บบ่ สดป่ะ
สนนะ
แซ่บปากได้เนาะ
อืม
อืม
ยังคุยมันแล้วบ่ทันใจ
เนาะ
มันบ่ติดบ่
มันบ่เข้าเนื้อเข้าหนังใช่ป่ะ
เออเขาเนี่ยเอาขนังหมด
แม่น
สดเลยนะ
น้ำมันเพชรลงมือก่อนลงก่อนแล้ว
อืม
แล้วเบิกไปย่ำหลังอยู่
แม่นความ
โอ้ตัวเจออีกแบบบ่
โอ้
เจียมแดง
เกี่ยมแดงเลยกินซบกระแดงกลางคืนเนี่ยปลาไหลหนุก
ศพแดงออก
ขี้มูกสิฮัม
อยู่เส้นในจมูกนะครับ
ฮัมไม่เสร็จขี้มูกลูก
บอลไหลปืนออกมาแนนเข้าไว้ ตาเดอร์ตาเดอร์แบบตาเดอร์ตาเดอร์
<laughs> กินแบบว่าฮ่าพี่น้องเอ้ย
เอามาเลย
เรามาเห็ดเนี่ยก็พยายามมาแป้งไผ่
เอ้า
มิว มา มานั่งแล้ว
นี่จอกไหมนี่จอกไหม
แม่ถ้ากินก็ได้กินปลาหมึกน้ำเราก่อน
เจ๊ใส่จอกไหม
เดี๋ยวก็สิสดคือเจ้าใช่ป่ะนี่เนาะ
บ่าวแขวนะเมื่อเลยบ่
อืม
กินแล้วเราเมื่อแล้วไปเป็นไง
โอ้กินอิ่มแล้วไปไปเตะเนาะ
อ่าทหารเมื่อแล้วโหตู่ เมื่อ
ทานใช่
อิ่มบ่ก็
ทหารทหารแน่น่ะ
ป้าแจ่วนะ
บ่
ป้าดสามิวหักกำลังขาวพี่น้องเขากินสิเบิดเพิ่นหักกำลังขาว
แซ่บแซ่บ
อืมแซ่บๆเพิ่นว่าสาวปุ่ง
สาปุ
อืมสาวปุ่งกำลังขาว
ปุ่มตอนเอาเส้นได้
<laughs> บ่เฮิงดอกอีกสองสามเดือน
ขึ้นใช่
มีสองเพศนี่แหละบ่บ่ยิงก็ใช่บ่ ยังไม่ได้ไปกวดไปผ่าของนี่ใส่เลย
ออกมาพอดียากอันนั้นเนาะ
พี่ว่า
พอดียากดำหน้าเนาะ
อืม โอ้ยเพิ่นบ่ยากดอกดำนา
เพิ่นเอาพอเดียว
ตำรวจดำเนาะ
อืมเพิ่นบ่ได้ดำ
พอเดียวสบายดำหน้าบ่
เอาเรื่องเดียว
เอาละ
โอ้
ตอนนี้คือบ่มีไผกินเนาะ
ตอนเกรงใจ
เออเป็นหนู
บ่มีใครกิน
ไข่มันบ่น่ะ
จักเลยตัวมัน
หืม
เอาไปอย่างเนาะ
ย่างด้วยร้อยย่างมันแห้งๆอืม
ไม่บ่เห็น เจอ
ลุงวีกับบ่กินปลาติวกับบ่กิน
อืมเพิ่นยังกินบ่อิ่ม
เอากินปลาหมึกเลยจักตอน
<laughs> เราจนกินพอ
อ่ากินจนอิ่ม
<laughs>
อืม
สายไปกินปลาหมึกคุณสาย จะถ่ายเอาได้สุบยามือน่ะมันยังหายพอเลย
โอ้
<laughs>
อ้าตัวพี่น้อง
หือสาวมิวกดกดหาตอน กดหาตอนยัง
เออกินได้ดอกอันนั้นนะ
ตอนแข็งหรือว่าตอนอ่อน นี่
ย่างอีกเจ้า
มันยังบ่ไหวอย่างอีก
อ้าว
อืม
สุดท้ายไฟคือกระล่นหาบัดนี้
บ่กล้ากินปานใด
ฮะเรื่องเราจะกินเนี่ย
เฮ้ยบ่
ลงท้องว่าว่าไปเลยนี่
อืม
อืมเฮ้ยเออ
ว้าย
เจ๊กลึ
บัวไล
อืม
บัวละ
น้องตอนนี้ดู
บ่าวท่าเอาได้นี่นะ ไข่มันได้ไอ้ยังเกาะเขาหองหาตามันบอก
ตีนนะพี่ ตีน
ตาเขาเอาบอลแล้วเอาไปแล้ว
<laughs>
ยังมาจากเนี่ย
โบกตา
อืมแม่นนั่นแหละ
กินละ
กินได้
กินได้
กินได้กิโล
ลองกินดู
แม่เคยไปจำไว้
อิ่มเลยพี่น้องเอ้ยโอ้
พอแล้วพอแล้วใช่
พอแหละ
ไปละ
คลิปหน้าพอกันใหม่เด้อพี่น้อง ป้าเด้อพอกันอิ่ม
แล้วชื่อมาบ่หรือเขาฝากมาให้เรา
สบายดี